ใหม่ แปรงสีฟัน Systema Spiral Charcoal ลดการสะสมของแบคทีเรีย ขจัดพลัก สะอาดลึก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ all of my fans เทยเที่ยวไทยนะฮะ Today เราอยู่กันที่ซอยราชทีเชอร์ because เรานัด
Because เรานะ
สุดยอดราชครู
มันทำไมภาษาอังกฤษมึงนิด snake snake fish fish อย่างนี้นะ
อ่าภาษาอังกฤษไทยคำอังกฤษคำเดี๋ยวนี้วัยรุ่นชอบกันเรานัด
อ๋อ
father ขาแซบไว้ที่นี่
Father ค่ะ
yeah <laughs>
แปลเป็นชายนะคะเรียกว่าพ่อขาแซบ
ก็คือ yeah ไม่ you know you know I say I mean
ยาก เห็นไหม you know นอกจากจะปวดหัวแล้วยังปวดตับด้วยเนาะอ่ะเอาใหม่เราอยู่ที่ไหนนะ
เราอยู่กันที่ซอยราชครูวันนี้
ค่ะอืม เพราะว่า
นัด father แซบไว้
นั่น
father ขาแซบไว้
พ่อค้าของเราวันนี้ไม่ได้มีของมาขาย
ค่ะ
เขาขายบริการ
เฮ้ย
บริการที่จะสอนภาษาอังกฤษให้เรา
อ้าว
เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
Teacher
Teacher ยะ
เย้ขออีกแล้ว
Teacher ยะ
ทำไมเหมือนขอทิชชู่เหรอ
เนี่ยเราไม่รู้แล้วออก accent ไม่ถูก เดี๋ยวจะต้องให้เขาสอนสิ่งที่ถูกต้องหน่อย
อ้าวจริงเหรอ อ่ะ
เออ
ไปหาเขากันเลยไหม
ไม่ล่ะ รอเดี๋ยวสิ อ่านหนังสือกัน คุณพบหมอฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวเอาไปให้พี่กอบนะคะ เอาไปพี่กอบคุณพบหมอฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไปหาพ่อค้ากันดีกว่า
ก็ได้
คิดจะรักต้องรู้จักกันและกันให้ดี
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
Hello, nice to meet you ค่
สวัสดี ค่ะ
Hey, nice to meet you.
Nice to meet you ค่ะ
Great to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah, great to meet you.
อืม What's your name คะ คุณพกแหนมมากี่ดุน
My name's oh,
ฮะ
my name's Teacher Greg.
Teacher Greg.
Teacher Greg
Teacher Greg.
หรือเรียกว่าครูเกรก
ครู Greg.
ครูเกรก
แต่ถ้าเกรกคูนี่เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เอาไว้กินบำรุง
เพื่อเรื่องช่วยเรื่อง
อย่าเรียกผิดเรียกว่าครูเกรก
ครู Greg หรือว่า Teacher Greg ก็ได้ Teacher Greg.
ก็ได้ค่ะ ซีเชีย
Wait, what, what's your name?
น
What's your name?
Oh, my name is Alexander Wu.
ฮะ
Alexander Wu.
ใครวะ
Me.
Oh, nice to meet you, Alexandra
Alexander
อ่
Wu.
Wu.
า
Yeah.
Okay.
Okay.
เป็นคนปะเนี่ยทำไมชื่อ
<laughs> อย่างมีนามสกุลแบบพยางค์เดียวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออยากมีอ๋อ อ๋ออ๋อ
ความคิดดีนะ
ใช่
ความคิดดี
ก็ดี
หน้าตาก็ดีค่ะ
ค่ะ My name is ก๊อตจิค่ะ
อ่าโอเคโอก๊อตจิ
ใช่
Nice
Yes, nice to
สิ
to meet you.
meet you ค่
ค่
Good job.
ะ
ะ Alexander Wu.
Yeah
Alexandra Wu. Great to meet you.
Yeah.
ภาษาไทยดีอย่างนี้อยู่เมืองไทยมากี่ปีคะ
โอ้ไม่ดีครับ ประมาณสี่ปีครับ
สี่ปีแล้ว
สี่ปี เฮ้ย
ตัวเป็นคนเป็นคนประเทศอะไรสัญชาติอะไรคะ
ก็ไม่นาน เป็นคนประเทศอเมริกา แต่ไม่ใช่อเมริกาลาตินนะครับมาจาก
อืม อืม
อเมริ
มาจากนิวยอร์ก
ไม่ใช่อเมริกาลสิน
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
อเมริกันละสิน
อเมริกาลสิน No not อเมริกาลสิน
No no from New York
New York ค่ะ
โน
New York เป็นครูนะครับ เป็นครูจริงๆจบครูนะครับที่นิวยอร์ก
ค่ะ อ๋อเรียนทางครูโดยเฉพาะ
โอ้ย
ใช่ครับ
มีดีกรีทางนี้
มีอ่า จี พี เอ สามจุดเก้าแปด นะครับ
โอ
โอ้
ยอันนี้ถือว่ามีดีกรีอันนี้ก็มีดีกรีเหมือนกันเป็น
อะไรคะ
ดีกรีอะไรครับ
เพชรเพชรดีกรีค่ะ
โอ้
ใช่อันนี้ breed มาอย่างดีเพื่อการ
You know pedigree
Pedigree like a dog
Yeah
yes อืม
อ่ะ เหมือนหมาเหรอ
คุณครูพูดได้กี่ภาษาคะ
อ่าประมาณ สามสี่ ภาษา
วิแล้วละอีกอ่ะสเปน
มี
English
อังกฤษแล้วนะ
สเปน
อืม
ไทยก็ก็ได้นิดเดียวครับอืมวาวได้นิดเดียวเอง
เนี่ยอ่าเนี่ย อุ้ยถือว่าเยอะแล้วว่าวได้ด้วย
นิดเดียวโอ้ ว้า
วาวบ่ได้เด้อ
อืม
ทำไมตัวคนเดียวเหรอ
ส่วนมากว่าวตอนไหนบ้าง
อืมก็บางคำนะครับเอ่อเช่นสับปะรด
ตอนเล่น
หมักนะ
อ๋
เมื่อ
อ๋อ
อ
กี้น้อยนา
อืมอืมบักเขียบ
ปักเขียบอืม
ทำไมพูดอีสานได้ด้วย
อ๋อ
อืมหมาเมืองไทยนะครับสอน
หมาเมืองไทยเป็นไงคะ
หมาเมืองไทยดูดู
ใช่
จริง
ดูอย่าไปใกล้หมาเมืองไทย
มันไกล
ๆแล้วล่าสุดก็คนชอบทำร้ายหมาด้วย
เออไม่ดีอย่าไปทำแบบนั้นเราต้องรักหมา
ถูกต้องค่ะอ่ะ
ใช่
อ่ะ
แล้ว
ถูกต้อง
ยังไงต่อคะ
มาเมืองไทยแล้วไง
ก็อ่าเป็นพิธีกรนะครับ สอนภาษา
อืม อื
จริงเหรอ
ม
จริงครับ
อ่ะพูดถึงการเรียนภาษาอังกฤษของคนไทยดีกว่าคุณเกรกคิดว่า
ค่ะ
ครับ
อะไรที่มันเป็นปัญหาสำหรับคนไทย
อืม คิดว่าคนไทยเรียน grammar เก่งมากเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
swim swam swum drink drank drunk
อ่า ผันผัน verb ผันอะไรอย่างงี้เก่งมาก
verb ได้เก่งมากแต่ว่ายังพูดไม่ได้
อืม
ไม่กล้า
อืม
ขี้อาย
ขี้อาย
อืม
ขี้เกรงใจด้วยนะครับไม่
โอ้ย
เอานะเกรงใจ ไม่ดีนะเกรงใจนะครับ
อุ้ย อุ้ยอยากเป็นแฟนเลยอ่ะ
ขี้เกรงใจด้วยนะครับ
มีมีเอฟเฟกด้วยนะ
โอ้โหคือแบบชัดเจนมากแต่คุณเกรกนี่ก็ถือว่ากล้าพูดภาษาไทยเหมือนกัน
ใช่ กล้าพูด
มีสถานการณ์อะไรมีตอนไหนที่เคยพูดภาษาไทยผิดแล้วมันผิดความหมายไหม
โอ้ผิดตลอดครับ
ยังไงคะ
ตลอดอ่า
ตัวอย่างเช่น
อย่างเช่นอ่ารู้จัก Thai boxing
โอเคโล
รู้จักค่ะ
พูดว่าอะไร
นักมวย
ชกมวย
อ่าแต่พูดผิด
เป็น
เป็น ก็จริง
อย่างนี้ก็ต้องมีแฟนเป็นคนไทยแล้วแหละ
อ๋ออยากมีแฟนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากมีแฟนเหมือนกันเลย
ยังยังโสดอยู่
ยัง
ใช่ค่ะ
โอ้โสดไม่รู้ตัว
โสดอืม
<laughs> รู้ค่ะรู้รู้มาสามสิบปี
เอารู้เหรอ
อืม
แล้วค่ะ
มีสเปคฮะ
โอเค ลองจีบ
เออลองจีบลองจีบอืม
ลองดี ลองจีบ
Jenny, hey, how old are you?
Um um my own is zero eight nine one four zero five อ๋ออ๋อเหรอ
อย่าเพิ่ง
ทำไมอายุมันยาวอย่างนั้นวะ
มันยาวมากเลยเบอร์เหรอ
อ้าวเขาถามอายุเหรอ นึกว่าเบอร์โทรศัพท์
ไม่ไม่ขอเบอร์นะฮะ
อ๋อไม่ขอเบอร์
บอก อายุ
อายุ um seventeen
อุ้ยสาวจังเลยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีไหมเพื่อนเพื่อนหลงเพื่อนหลงทั้งหมด
Really? You're seventeen?
Yeah yeah
Wow.
and you
I'm I'm eighteen.
eighteen really
Yeah. eighteen.
อุ้ยโอ้ you tattoo behind เหรอ
Yeah. I have a tattoo.
Woo uh
Do you want to see it?
yeah I wanna see
Okay.
อ้า
เวอร์นะ
อ๋อ
เวิร์ด
เวอร์ อ่ะพูดถึงโรงเรียนแห่งนี้ดีกว่า
โอเค อืม
ใช่
สอนอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้
สอน writing
writing เขียน
reading
reading อ่าน
listening
listening ฟัง
อ่า
speaking
speaking พูด
อืม
uh, TOEIC ก็ TOEIC
TOEIC อ๋อ
TOEIC ใช่
<laughs> TOEFL
โท
TOEFL ด้วยอืม
อ่า
IELTS
I L
IELTS
online
ออนไลน์ด้วยเหรอ
ออนไลน์
online too
จริงเหรอ
จริง we can Skype
อ๋อ
โอ้
เอออันนี้เจ๋งนะไม่เคยมีที่ไหนเขาสอนแบบ Skype นะสอนสดใช่เลยใช่ไหมฮะ
สดเลย
ตัวต่อตัวก็ได้
ได้เลยครับ
จะมาเรียนที่นี่ก็ได้มีห้องเรียนขอดูหน่อยพาทัวร์เช็คกับทัวร์หน่อย
ที่นี่ครับ มา ทัวร์โรงเรียนนะครับ
ยาก
ถ้าเบื้องบนคือสวรรค์ก็ขอให้ฉันปีนป่ายขึ้นไป
อุ้ย
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คือห้อง
ห้องวี ไอ พี นะครับ
Introduce yourself please
โอเค Good noon ค่ะ My name is
เดี๋ยวนะ Afternoon.
อ๋อ afternoon โอเค
อ่า
Good afternoon my name is Jenny I come from หาดใหญ่ค่ะ
อ่า
Today I stay here because I love him ค่ะ I come here ตาม my heart มาค่ะ
follow follow
อ๋อ follow
Follow follow my heart.
yeah
follow my heart ค่ะ
follow อืม
เก่งมาก
อ่าอันนี้โอเคไหม
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ค่ะ
นิดเดียวอ่ะ
คำว่าคำว่า
คำว่า
อันนี้เป็นครูจริงๆนะอันนี้นึกนะก็สอนนะ
here
ไม่ใช่ here
อ๋อ
แรงนะ
อ่า
โอเค นิดเดียว here like like
here
here accent ออกใส่
ear
accent หน่อย
yeah ear กับ here
here here
here
โอเคลอง
ไอ้ต่ำลงหน่อยอ่ะ
I come here
I come here
ไม่ใช่ I come here
อ๋อ
เอาแรงนะ
อ๋อ
คำเฮียอะไรใช่
yeah
คุณเกรกฝากหน่อยฝากให้ชาวไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยที่อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าอาจจะกลัวหรือว่ามีอะไรบางอย่าง
ใช่ คนไทยชอบ ไม่ต้องกลัวนะครับ
อืม
ก็ไม่ต้อง scare เลย พูดไปเลยไม่ต้องคิดมาก
อ่า ค่ะ
พูดถูกพูดผิด พูดไปพูดอะไรก็ได้ อย่าคิดมากนะฮะพูดไปเลยครับผม
อ่าค่ะฝากหน่อยเชิญชวนชาวรายการเทยเที่ยวไทย
เออ
ครับ
มาเรียนที่นี่หน่อย
สวัสดีครับ
อืม
ผม Teacher Greg นะครับ อยากมีแฟนนะครับ Um, so if you really want to learn English, how to speak, how to listen, how to read, and how to be แบบมั่นใจสุดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเรียนกับผมได้นะครับที่ Facebook Teacher Greg
ค่ะ
พิมพ์ไปเลยนะครับ Teacher Greg I will see you on Facebook.
ค่ะ อืมอ่าจากจะไม่กลัวกล้าที่จะพูดแล้วมันต้องมี first impression ด้วยใช่แบบเวลาคุยกันเนี่ยแบบความสะอาดของช่องปากนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ต้องดูแลไม่ให้มีกลิ่นและไม่ให้มีเศษอาหารนะวันนี้เราเลยมี
ต้องมีนะครับ อืม
souvenir นะคะเล็กๆน้อยๆมามอบให้นะคะเป็น gift set จาก
โอ้ขอบคุณมาก เอาให้
Systema
Thank you so much.
นะคะใหม่แปรงสีฟัน Systema Spiral Charcoal ลดการสะสมแบคทีเรียขจัดพลัคสะอาดลึกค่ะอย่างเนี่ย Systema คุณเจนนี่ใช้เป็นประจำไม่เคยมีอะไรติดฟันเลยใช่สะอาดมากช่องปาก
จริงเหรอ ฮัลโหล จริงดีนะครับดูนะ
มีอะไรติดฟันไหมคะ
ไม่ไม่มีอะไรเลยอ่า
อืม
อ๋อ ไหนลองโบกมือใกล้ๆปากของเธอหน่อยค่ะใกล้
เจ็บไหม ฟันหัก
ฟันเท่าไหร่อีเนี่ยไปที่ผนัง
โอเค thank you ค่ะ
Thank you so much ขอบคุณมาก
Yeah, yeah, yeah.